โอ้เจ้าลิงน้อยเอ๋ย เจ้าลิงน้อยทำไมนายชอบกินกล้วยจังฉันถามหน่อยก็ฉันชอบกินนะ เอ้ไม่ต้องกล้วยยักษ์กำลังมาแล้วรีบนี่กิน เอ้ยฉันจึงกล้วยมันมาได้ไง นี่ ปิ้ว เกือบโดนจระเข้กัดตูด เนี่ยนะฉัน โอ้ลงไปใต้ดินโอ้ ใต้ดินนี่ฉันรู้สึกว่ามันมีค้างคาวด้วยนะ ค้างคาวมันจะกัดตูดฉันหรือเปล่ามันจะก้าวโอ้โหทะลุลงมาขึ้นมาไม่ใช่ลงมาไอ้ยาอะไรวะเนี่ยอ้าว ยอดว้าวยอดเลย มหัศจรรย์จริงๆ
ยัง
อู้ฉันจะบุกปุ่นนี้ อ้ากระบาดแตก
ไม่อีกมันยาวมันสั้นเกินไปเอาอีก
เอ้ยมันจะไม่จบง่ายๆหรอกลิงอย่างฉันไปทำแผลก็เป็นนะ แต่เดี๋ยวก่อน ฉันอยาก750เรามีสิเงินล่ะ ไม่ได้ ฉันไม่เอากล่องนี้ เบบ ฉันไม่ลงกล ครั้งที่เราชักกระบาลแตกครั้งนี้ฉันน่าจะ โดนจระเข้กินมากกว่า <laughs> และครั้งไหนมันโดนอุ้ยจระเข้มันประสาทสัมผัสดีจัง ขนาดเราอยู่ห่างมันยังรู้เลยว่าเราอยู่ข้างบน
ไปโชคดี
ฟิวโอ้ยทำไม่ไกลเลยเนี่ย
เออเดินทางปลอดภัยนะสวัสดีป้าสวัสดีนะปุย
เดินทางปลอดภัยนะครับเดินทาง
เดินทางปลอดภัยนะครับ
เวลาไปเที่ยวทะเลก็เอาอย่า
ตายแล้ว
โดนปูกัดนะครับ
สมองมันดีสมองมันเยอะ เก่ง
ไปเลย
เป้ง ฉันอยู่บน ต้นไม้
สมองเก่ง
จุ๊บโอ้เต็มแล้ว ปิ้วว้า เอาต้นไม้มันไม่เจอเลย
จะให้ปูพาไปพี่ว่าไม่ไหวพี่ไม่ได้ห่วงเขาว่าเขาแล้วหรอกแต่คือว่า
อีอิบอิบ ฉันขึ้นไปอีกรอบหนึ่งฉันขี้เกียจเล่นละฉันรู้สึกว่าฉันไม่แก่
เราอะมีเขา
ว้าฉันได้เยอะมากเลย ฉันลงมาเก็บกล้วยข้างล่างน่ะ
ถ้าเกิดว่าปูพาสองคนนี้ไปอะพี่อาจจะไปด้วยก็ได้แต่ทีนี้มันไม่ไหวหรอกเด็ก อืม
บึ๊บ
ว่า
เอ้ยฉันเกือบได้นกแล้วอ่ะ
อืม
ไปเร็ว
ไม่
เอ้าโอ้ย ฉันเกือบโดนแล้วไอ้
รีวิวมาคนละอย่าง
ไอ้กังคบเอ
มันมีโอกาสดีๆค่อยไป้เจอกัน
ย
อืม
ไป
3 นาทีเงินละแต่ก็เกิด
ยังไม่พออีก
ไป เพื่อ ฝากล้อง แต่ก็ไม่ได้แล้วเท่าไหร่
พี่ปีเตอร์ปิดผ้าไม่แน่ใจ
ฉันไปเรื่อยๆฉันไปเรื่อยๆ
ปิดล็อกตรงนี้ด้วยลูกล็อกตัวแดงนี่นะเอาล็อกนะ ดึงผ้าม่านมาดึงผ้าม่าน
ดึง ดึง โอ้ยฉันหัวเชือกไม่ได้โอ้ยเกือบแตก เฮ้ยลงไปเลยปิ้ว ฉันอยากรู้จังว่าฉันโดนค้างคาวหรือฉันจะเป็นไร <laughs> เราถอด
นั่งดีๆลูกนั่งเหยียดขามาหาแม่ครับ เออ เออ นั่งสบายสบาย
ทำไงดีฉันต้องหาลาวาให้เจอ
ก็รีวิวเกมได้4 นาทีแล้ว
4 นาท
โอเคมากพอแล้ว
ี